สนามสอบเข้าม .หนึ่ง ยิ่งเตรียมตัวไวยิ่งได้เปรียบ และไม่มีอะไรดีกว่าเริ่มด้วยกันวันนี้ค่ะ หลายคนอาจจะบ่นว่าข้อสอบคณิตชอบออกยาก แต่จริงๆ ถ้ารู้เทคนิคในการทำข้อสอบ เราอาจจะเปลี่ยนความคิดนี้ไปเลยก็ได้ และอย่าลืมว่าทำได้ต้องทำทันด้วยนะคะ เพราะในสนามสอบมีเวลาทำข้อสอบจำกัดค่ะ การได้ฝึกทำข้อสอบและได้เอาเทคนิคสูตรลัดต่างๆ มาใช้จริงเท่านั้นถึงจะช่วยได้ ใครอยากเก่งกว่าเดิม ได้ทำข้อสอบใกล้เคียงสนามจริง มาลุยไปด้วยกันในคอร์สตะลุยโจทย์ Rank Up นะคะ เราจะเรียนแบบไลฟ์สดถามตอบกันสดๆ ตลอดเดือนตุลาคมนี้ ด้วยข้อสอบ สาม วิชาจัดเต็มคณิตวิทย์อังกฤษ รวมกันกว่า สี่ร้อย ข้อ มั่นใจว่าถ้าได้มาลุยด้วยกัน น้องจะสำเร็จเหมือนเด็กเก่ง Together ที่สอบติดโรงเรียนดังกว่า สองพัน คนในปีที่ผ่านมาแน่นอน และการเรียนแบบไลฟ์สดนี้เราจะเรียนจากที่ไหนก็ได้ผ่าน Facebook กลุ่มปิดค่ะ มีหนังสือส่งให้ถึงบ้าน หนึ่ง เล่มแบบนี้ และในคอร์สไลฟ์ครูจะตอบคำถามกันแบบสดๆ พร้อมกับเพื่อนๆในคลาส ที่มุ่งมั่นและมีเป้าหมายในการเรียนร่วมกัน รับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วพบกันในคอร์ส Rank Up นะคะ สอบถามตารางเรียนเพิ่มเติมทักแชทเลยค่ะ